I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out.
ฮะ
คือบนเขาหรือว่าอะไร
หลังเขาเลยเพื่อน
หลังเขาแล้ว
ลงมาที่ทะเลอ่ะไอสัตว์ทะเลอ่ะมึงเข้าใจคำว่าทะเลไหมมึงต้องมาทะเลไอ้เหี้ยทะเลไม่ใช่เขาไอสัตว์ทะเลออกทะเลมาหลังหลังภูเขาเป็นทะเลอ่ะ
กูลงเขาแล้วมันจะเจอแล้ว
เดี๋ยวนะกูจะ mark จุดให้มึงยังไงวะกูไม่มีเบอร์มึงเบอร์มึงเบอร์อะไรอ่ะฮะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
อะไรนะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกสี่
เจ็ดศูนย์สี่เหรอ
อืมเป็นเหมือนเกาะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่มีขีดข้างหลังปะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกสี่
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกสี่
เอ
เอากูได้ยินเสียงพี่นาเลยวะ
ใช่เลยพี่นา อ่ะกูส่งไปแล้ว มึงเห็นปะในข้อความมากายกูส่งข้อความไปแล้ว
ไม่ขึ้น
ฮะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
เจอกันแล้วไอ้เหี้ย มันเก็บอะไรกัน
โคเคน
ตรงไหนวะ
พี่นาคุยกับใครอ่ะ บักโคเคนเนี่ย โคเคนเนี่ยพี่นา โคเคน แต่ผมไม่เอาโคเคนอ่ะผมเอาโคเคนไปให้ม้า ผมขี้เกียจไง เกียจวิ่งไล่ขาย แล้วขี้เกียจจับด้วย เป็นตำรวจที่แม่งไม่อยากจับคนไล่ไล่ขายยาแล้วก็กูก็ไม่อยากขายด้วยไอ้สัสกูขี้เกียจ
ตำรวจขี้เกียจ
กูจะกรีดยาง
มึงเป็นตำรวจได้ไงวะไฟ ฮะ
ฮะ
มึงคนคุณสมบัติตำรวจ
เป็นตำรวจไงกูแค่อยากมีชื่อว่ากูเป็นตำรวจ
สุดยอดกันกันเป็นตำรวจจริงๆอะ
กูแค่อยากมีชื่อเป็นตำรวจแค่นั้นแหละ
อ้าวไอ้โป๊ปมาว่ะ
ที่มึงรู้อ่ะ
เฮ้ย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 
เออเย้ย
มึงอะไรตัว
อะไรอะสมัครสมัครเข้าประเทศแล้วไม่มาเล่นวะ
มันไม่มี
โอ้มันโควิดแดกไงพี่มันก็เลยเข้าประเทศไม่ได้
ช่วยผ่านไม่ผ่าน
ไม่มีอะไรเชีย
ไม่ก็เอาเลขมาดิเดี๋ยวพี่บอกแอดมินให้
เพราะมันเหลี่ยม
เดี๋ยวนะ
ต้องสเต็ปเลย
เรียกอะไรพี่
แล้วลุงกูอ๋อ
สเต็ปไปดีแล้ว
เอารถไปจอดตรงนู้นไอสัตว์กูตกใจนึกว่าเอารถกูไป
เต็ม limit เท่าไหร่วะ
กูส่งให้บอกเลย
เออ ฮะ
ที่ที่มึงส่งมาให้กูอะสเต็ปไอดีอะ ได้แคปแล้ววะ
ไหนวะไอ้เหี้ย
เรียกแคปไปวะไม่รู้วะลืมแล้วเหี้ย
ส่งให้ไปดาว
เคมีสารเคมีอยู่ในตัวแล้วมันเป็นรูปอะไรอ๋อเจอ กูเห็นคนขับรถมานะแล้วเขาไปไหน พวกแกมา
ถ้าเขาถ้าเขาบอกมาเห็นเนี่ยพวกนี้พวกนี้อ่ะไอ้เหี้ยตำรวจสามคนไอ้สี่คนเลย เก็บโคเคน
ตำรวจครึ่งสอนอมาไล่เก็บโคเคนไอ้เหี้ย ไม่ก็บอกไงอ๋อเก็บไปเป็นของกลางเฉยๆ
ตำรวจ
เก็บไว้ทดลอง
กินไปแล้ว
เพื่อมีตังค์
เก็บมาทดลองไงก็ทดลอง
เป็นนักวิจัย
ใช่เหรอ
บักเซิร์ฟ
มันเป็นนักวิจัยเหรอ
ถามจริง
อืม
มันตายนายไปใจนะ
เหรอ
เออ
โอ้ถ้าว่าหลังจะมาเก็บโคเคนนี่กูจะมาไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย
มาแล้ววะ
ได้เอาชุด ได้ได้เปลี่ยนเป็นชุดเล่นทะเลมา
ก็เหรอ
เกือบโดน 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 มาเก็บไปทำอะไรอ่ะ
แปลกๆนี้เก็บขายดีสัส
เฮ้ย เจ๋ง นั่นน่ะสิ เราเราต้องรอตอนกลางคืนไง สี่ รอรอไม่มีใครรอไม่มีใคร
อยู่ไหนกันวะ ไปด้วยดิ
อุ้ยมองไม่เห็น เมื่อวานผบเพิ่งด่าไปนะเนี่ย นะด่าว่าเขารู้นะ <laughs> รู้ว่ารวมหัวกันขาย
ใครมานี่
อะไรอยู่
ใครครับเนี่ย
เอ้ยเหี้ยเป็นโควิดนะ
เดี๋ยวตาย
อ๋อ
เดี๋ยวส่งให้พี่นาก่อนลืม
ลูกคุณแผนปะดิ
ใช่แล้ว
โอ้ใช่เลย
นะ
ทำอะไรกันคะ
ปึ๊บ
ไม่ต้องถามต้องถามเดลต้ามากกว่าว่าเมื่อกี้ทำอะไรอยู่
พี่นามาอย่าง
อ๋อ เดินเล่นอะใครโทรมา
ตรงนู้นน่ะที่ไปเก็บตรงนู้นน่ะใช่เปล่าใช่คันนี้ปะเนี่ย
location ให้
โถห้องมืดแล้วเอาไป
ขอใบอนุญาตอันนึง
โถห้องมืด
เออเหี้ยถุงละหกหมื่นเลยนะ โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย ไม่ได้แตกต่างไอ้เหี้ยอะไร
ใครส่งอะไรมาใครส่งพิกัดมาหาพี่วะ
ผมผมผม
ที่ถูกห้องมืดเลยอะไม่สน
ไปยังไงวะ กูคลิกซ้ายอะไปที่
ถุงละหกหมื่นเลยนะพี่นะ
บินไปเลยบินมาบินมา
หกหมื่นเลยนะ ผมหกหมื่นเลยนะ
โคตรมืดเลย
ห้องมืดเลย
ค่ะ
เออหกหมื่นเลย
กดอะไรนะกด
อะไรอ่ะ
จี พี เอส ป่ะอ๋อมันแชร์ จี พี เอส อยู่นั่นแหละกูจะไป ไม่ได้จะแชร์
ไม่พี่นาก็เลื่อนขึ้นไปอันบนนะแล้วพี่นาก็กด enter
โอ้ไกลเกินลุงลุงไปมาให้กูไปตรงนู้น
ไอ้กาย กูเข้าประเทศได้ไปไอ้เหี้ย
ลุงมาร์คไปที่เรือใช่ปะ
เอาเข้ามา
กูพลาดต้องนานแล้วแต่กูแค่ไม่ได้เข้าไปไอ้เหี้ย
ที่เรือคือมันเป็นมันเป็นสารที่เอาไว้ผสมพี่มันเป็นอีกอันหนึ่งอารมณ์คล้ายๆใบกัญชากับต้นกัญชา
เออ
<laughs> ตอนแรกเขาอยู่กันตรงนู้นเนี่ย
เออเอียเกินเกิน
น้ำเขาเซิร์ฟเดียวนะ
เออ กูสนับ
เข้ามาทำเหี้ยอะไรเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไร
เออ
เกินเกิน
แนะนำอย่าใส่กระเป๋าอย่าใส่ ห้ามใส่กระเป๋า
กูว่าเรากูว่าเราเรามีผลงานแล้วว่าไกล
มา
เดี๋ยวยัดยาให้ครบไงเราก็จับมัน
กล่องนี้แม่ง
เกินเกินเกินไป
เรามีผลงานแล้ววะ เดี๋ยวกูได้เลื่อนขั้นฟรีๆเล่นๆแล้ววะ เอาวะ เอ้ยกูก็เก็บเพลินเลยโคคงโคเคน
มึงดูไว้นะโป๊มึงดูไว้นะเขาทรยศมึงอะ
ไม่มีผมก็พูดเล่นไปงั้นแหละผมไม่เคยทำกับพงกับเพื่อนอะไรงั้นหรอก
ไอ้โป๊มันเรียมวะ โป๊มันเรียมวะ
ใช่หรอ
เอาให้โป๊ไปเป็นตำรวจดิ
เฮ้ยผมบอกไม่ต้องนะ
ไอ้โป๊มันชื่ออะไรป้อมบอกใช่ปะ
เก็บเองเอาไม่ใช่
ป้อม
ชุบปอมด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยชื่อป้อมว่ะ
ในที่สุดกูจะบินไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรสุดกูจะบิน
เออ
จะเต็มแล้ววะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตก แม่พากูมาเขา
เออ
รถกูก็แรงด้วยสิ
ไม่ใช่เขาทะเล
ไข่มันคน
ทางทางไปหาพวกมึงกูลัดเขาอ่ะกูบอกเลย
กิน
ตกทางที่ไหน ขับเร็วก็ไม่ได้ ลุงเงี้ยวรถม้ามาดีกว่า รถคันนี้มันดีด
เขาไม่เช็คหรอก ก็ตำรวจก็คูณห้าเท่านั้นเอง ตำรวจก็โดนคูณห้าเท่านั้นเองใช่ไหม
เออ
โอ้ยเหี้ยรถ เละเกือบได้ไปสวรรค์แล้ว
เอ้ยค้าง
ชิบหาย
ปรับกราฟิกลงเลยอ่ะ
ไอ้
กูว่ากูว่าความจริงถ้าผบจะเห็นนะตอนนี้กูก็ว่ากำลังดูอยู่ไอ้สัส
พอค้ำจับดีมันไม่โลเพย์อ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ปะเขาต้องทำเป็นไม่รู้ดิไอ้เหี้ย
เอ้ย
เขาจับผิด
ไม่งั้นเซิร์ฟนี้มันไม่มีอะไรทำ
ถ้าจับนะกูจะบอกว่าไหนไหนมึงเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาแล้วถ้าเอาภาพลอยๆที่แบบว่าบินเห็นอะไรเงี้ย
ไอ้กายไอ้กาย
ไม่ถึงกูไม่สน
first name เนี่ยนะตั้งชื่อนี่เป็นชื่อจริงหรือชื่ออะไร
เฟิร์สเนมชื่อเลยชื่อป้อมใช่ปะล่ะ
ชื่อป้อมไง
last name ก็ชื่อจริงไง เอ็น พี ซี เหี้ยฮัลโหลเลยเฉย
แล้วชื่อมีชื่อ ป้อม last name นามสกุล
นามสกุลอะไรนะป้อม
ไปดูในเหี้ย
ป้อม นามสกุลอะไรดี
ป้อมประการ
นามสกุลอะไรดีป้อมตำรวจ
ปราการปราการปราการ ป้อมปราการ
ป้อม
ปากกายไอ้ปากกาย
ป้อมป้อมตำรวจ
ปากกาย เก็บของเก็บมากเลยของเรา
เออป้อมเออป้อมปราการ
คนเหี้ย
ชื่อเทดี
กูจะบอกว่ากูขับรถข้ามโลกเลยนะกูบอกคำเดียวว่าขับ
ไม่เอาป้อมตำรวจ
ไอ้สูทดำด้วย
ขับข้ามโลกนะเว้ย
ขับมาเลย
ป้อม
ป้อมปราการ
first name ชื่อป้อม last name ชื่อตำรวจ
ป้อมตำรวจ
ไม่ดันในปราการนี่
ขอบ
เกิดเกิดเกิดวันนี้วันที่อะไรวะ
เกิดเกิดวันอะไรอ่ะ
ไอ้ป้อมป้อมปราการใช่กู เท่เลย
เอา เกิดวันที่สิบสามแม่งเลย เฮ้ยไม่เฮ้ยเป็นโควิดไม่ได้เหี้ย
ไอ้คนเป็นโควิด ไอ้นั่นน่าเกลียด
มาเอาไป process ที่ไหนอะ โอเค
อะไรวะ
เออเต็มแล้ว โอเค ฝากหน่อยฝากหน่อย มีไอ้เฮียนี่แล้วก็สารตั้งต้นไว้
ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่
อ๋ออยู่ไหนกันเนี่ย
ฮะ
ไฮอะไฮ
ให้ความสูงไหม
อ่าส่งมา อ๋อเจ็ดสิบก็พอเยี่ยมไม่อยากเป็นเป็ด
อยู่ไหนกันอ้อรถ
เออกูก็ตั้งร้อยเจ็ดสิบ กูก็ตั้งร้อยแค่กูก็ตั้งให้แค่ร้อยเจ็ดสิบแค่นั้นแหละ
คนครึ่งเซลล์มันอยู่ที่โคเคน
กูไม่อยากเป็นเปรตไอ้สัส
ไป
ฮะ
คนครึ่งเซลล์มันอยู่ที่โคเคน
รถ
คนคนครึ่งเซิร์ฟรวมหัวกันเก็บโคเคนและเหี้ยตำรวจครึ่งสอนอด้วยนะไอ้สัตว์เก็บโคเคน ตำรวจสี่คนไอ้สัตว์
โอ้โห
เข้าเวรนี่มาเก็บมาเก็บโคเคนเนาะ
เฮ้ย
หมอสองช่างสาม
แข่งยิง taser กัน
สอง ตำรวจศูนย์
แข่งยิงกัน
ที่ใครมึง
พี่ เสื้อต้องลายเนี่ยต้องเหมือนกันไหมเนี่ย เอ้ย
ฝึกยิงกันฝึกยิงฝึกยิง รออยู่ ไกลอย่าพึ่งไกลอย่าพึ่ง
มึงมันเกรียน
เฮ้ยใครวะเนี่ยเหี้ยพี่นานี่วะ
กูต่อยหน้าแม่ง
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูความเกรียนของกูนะ จุดกลางจอนะแต่ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่า เพราะว่ามันที่โล่งด้วย ถ้าเขาควิกเร็วกว่าก็ชนะ
ป้าลุงไปไหน
เอาไกลเกิน
ลุงเหรอไม่รู้เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย
ลุงให้หนูข้ามโลกไปนู่นเลยอะ แล้วก็ข้ามกลับมา
เฮ้ยกูยิงไม่โดนได้ไง
โดนลุงหลอกแล้วเปล่าไอ้ตอนแรกจุดมันอยู่ตรงนู้นมันมีสองจุด
เงย
เก็บสารอะไรมาก็ไม่รู้
เกลียดเพลงตอนเข้าเซิร์ชใหญ่เลย
บ้า
เรียบร้อยแตก โคเคนเด็กกับก้อนชีสเลยค่ะ
อ้าวจะตายแล้วเหรอ
กูนึกว่าก้อนชีส ไอ้เหี้ย
เค้กอร่อยไหม
ไลฟ์สดน่าจะวันนี้ขึ้น นึกว่าก้อนชีส
ก็ชิ้นนี้มันอยู่ข้างริมทะเลอ่ะ โต๊ะอย่างไร ไปอย่าง
เสร็จแล้วแล้วนะ
แนะนำอย่าใส่กระเป๋า เอาออกไปได้
แล้วใส่กระเป๋าอะไร
อย่าอย่าใส่กระเป๋าหลังนะ backpack อะมึงอย่าใส่
ไม่เหนื่อยกันมั้งเหรอ
เดี๋ยว
คือ
เอาออกไม่ได้นะไอ้สัตว์ backpack อะไอ้ที่มึงรู้จัก backpack ไหม
ทำไม
แฟชั่นอะตอนแต่งตัวอย่าใส่กระเป๋านะมึงเอาออกไม่ได้นะ
กูไม่ได้ใส่เย่เลยกูปั๊บ ปั๊บ original หมดเลย ตัวยังไงก็ตัวอย่างนั้นอะ ก็จะไปกูขี้เกียจแต่งตัวเหี้ย
มายังไงมาอย่างนั้นเหรอ
เออมาไงมางั้น
ตอนนี้ก็ยังดำอยู่
ถ้าไม่ใช่แบ็คพีเซิร์ถ้าไม่ใช่แบ็คพีเซิร์อะกูไม่กูไม่แต่งหรอก
ทำไม ทำไมดำวะ ต้องเล่นไม่เต็มจอเหรอเนี่ยค่ะ จะได้ไม่ดำ โอ้
เครียดเพลงโลดเข้าเซิร์ฟเฉย
มันก็ปิด
รู้จักไทยแดง
มึงบูลลี่เพลงเหรอ บูลลี่เพลงเหรอวะ
เออมึงมึงบูลลี่เพลงเหรอฮะฮะ
เออบุรี
ไอ้น่าเกลียด
มึงมันน่ารังเกียจไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวกูมานะกายไปปะกาลาด
ลองเหรอ
อ้าวแล้วมันคือเกิดกลางน้ำ
ฟัง
โอ้ เดี๋ยวมานะกาลาดแป๊บหนึ่งหิว ไม่ไหวแล้วหลอดหิวจะหมด เออกูกาลาดแล้วปั๊มน้ำมันด้วยดีกว่า
เป็นรับโปรด้วย
อ๋อไม่ต้องเรื่องเออเดี๋ยวกูไปรับไอ้ป๊อปเอง
รับของด้วย
ป๊อปมึงเกิดยัง
เกิดอะไรเกิดกลางเลเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้รู้เหี้ยกูลงอันนี้ไงไม่รู้เหี้ย
เกิดตรงไหนวะ
กูไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไอ้สัสกดแมปอะไรวะ
เอฟซีไง
กด P P P ตัว P กดยัง
กดอะไรไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนอะ
มันต้องเกิดสนามบินไม่ใช่หรอ
แป๊บนึง น่าอยู่แถวสนามบินแหละเดี๋ยวว่ายไปสนามบิน
หน้าสนามบินบอกตรงประตูทางมีกระเป๋า
เนี่ย
จมดิน
เออ ใครเปิดไมค์
ปลาโทษที เมื่อกี้เห็นปลาจมดิน
อืม
มันกด auto เดี๋ยววะ
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเข้าไปรับเดี๋ยวเข้าไปรับ ผมอยู่สนามบินเนาะ สนามบินตรงนู้น
รอที่สนามบิน
โอเคงั้นเดี๋ยวขับไป
เข้าเวร
กาลาดใหญ่เราเลยดีกว่า
จับ
จับเลยจับเลยจับเลย
โอเคกลับเมืองกัน
รถกูโคตรเน่าเลย
เก็บให้เต็ม
กาเมือง
ไม่ไม่ไม่ไปไปโพก่อนไม่รู้ว่ามันปิดจุดหรือยัง
ยังไม่เต็มเลย ยังไม่เต็มเลย
ฮะ
เอาไป
อะไรนะ
เอาไป
เอาอะไร
พี่ไผ่เกิดมากูมีเงินติดตัวเลยเหรอวะ
ไม่มีมีในธนาคารอะมั้งล้าน
นู่นให้พี่ออเต้เลย
เลขอะไร
มึงจะคิด
มันเลขหนึ่งอะ
ว่าเยอะนะโป๊กแค่ข้าวอะแค่ข้าวจานหนึ่งก็แปดหมื่นกว่าแล้ว
ข้าวเหี้ยจานละแปดหมื่น
แปดหมื่นวอนเนี่ย
โอ้ขนาดค่าเงินเกาหลีเหรอ เอ้ย
ต้องเรียก ลุงเต้หรือว่าอาเต้วะ
พี่
เต้อยู่ที่ไฟเยอะ
พี่เลี้ยง
ต้องเรียกต้องเรียกว่าลุงป้อม
ใช่เขาเป็นพี่เลี้ยง
ต้องเรียกว่าลุงป้อม
เอาเต้เอาเต้ เอาเต้
ไม่เปาอีกอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปรับขอ ขอรีรถก่อนรถจะพัง
พี่เต้
ว่าว่าว่า
เอาไป
อ่า โอเคโอเค
พี่เลี้ยง
มีอีก
นอกจากเขาเป็นพี่เลี้ยงเราแล้วแล้วเขายังเป็นพี่เลี้ยงตำรวจอีกนะ เป็นพี่เลี้ยงตำรวจที่สอนกูได้ดีจริงๆมาถึงก็สอนให้กูเก็บโคเคนแล้วไอ้สัส
ทำไมวะ
เป็นตำรวจที่ดีจริงๆพอถามป๋าว่าผมผมจะเป็นผมจะฝึกตำรวจผ่านไหมป๋าบอกผ่านป๋าเห็นเราทำอยู่
สงสาร กระตุกเกิน ไม่ไหวแล้ว
ป๋าบอกป๋าบอกผ่านป๋าเห็นเราทำอยู่
สอบรวจทำอะไรมึงวะ
ไม่ก็เหมือนแบบมันก็ต้องตำรวจอะไอสัตว์ตำรวจอะมึงจะให้ดังแดกข้าวเล่นหรือไงล่ะ
เออนั่งได้เขาเล่นไง
ตำรวจอะไอ
Summer.